ด ข้าวแม่เธอนะ มันไม่เด็ดไงมันเลยไม่แตก
อะไร
เนี่ย
ไม่เคยโอ้โหใครจะกินไม่มีใครกินหรอกบ้านเราอะ
อืม อืม เนี่ย แต่ก่อนเก็บไปเก็บไอ้นี่ในนาในอะไรนะบ้านตะลออ่ะ
อะไร
มีผักตบด้วย
เนี่ย เอายอดมันใช่ไหมกระดอกมันเนี่ย
เอายอดมันกระดอกมัน ทำอะไรกันวะพวกนี้
น้ำพริกไป
โอ้ย
ไม่ติดตรงนี้นะ มันก็เป็นแอ่งแต่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เยอะเยอะแยะ
เออ เหยียบขี้ตุ่ม เออค่ะพูด
ทำไงทำไงเอาทำไงกินมันนะเอาทำอะไร
ลวกก็ได้ กินกับน้ำพริกอะไรก็ได้ เออน่าเอาไปปลูกว่ะ
โอ้โหเยอะแยะ
เออ
เอาไปโยนมันเออในบ่อนะ
เออเนาะ
เออ
เออพี่แมว
อืม
ถอน
นี่มันบ้านย่าย่าธรรมดามันมีแค่แอ่ง
กูดหมดแล้วข้าวแม่เธอ
หลังเที่ยงคืนมันก็ต้น
สี่มันต้องถอน
ต้องเข้า มาทางนี้ไม่ต้องให้กงร่องน้ำ
ไหน
ออกมา
ร่องมันอยู่ไหน โอ้โหเธอเนี่ยกูด นี่นี่ก็ได้อ่อนๆที่มีดอกดอก
ได้
เดี๋ยวกิน
บอกมันกินได้แต่เราก็ไม่เคยไม่เคยกิน
เนี่ยข้างหลังพี่แมวเนี่ย ยอดอ่อน
บอกว่าเช่นว่าบ้านป้าผมเข้าไปใต้หรือไอ้นี่ไว้ไง
หมาหมา คนลุยน้ำแล้ว
บอก
พอแล้ว
บอก
มันไปหรอกมันไกลมันลึก
เดี๋ยวไปนะ
ไม่ต้องพอแล้ว
ไม่มีน้ำ เนี่ยแห้ง มีแต่แอ่งนั้น
สุดตรงนู้นใช่ป่ะพี่แมว
แล้วแหละข้าวมันเรื่องนะ
นู่นน่ะ
อ่า
นู่น
นั่นแหละ